ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาสู่รายการช่วยคิดช่วยทำกันในเช้าวันนี้นะคะซึ่งเราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องตำนานของรัฐบุรุษของสิงคโปร์ก็คือนายลีกวนยูซึ่งเพิ่งถึงแก่อสัญกรรมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วก็เมื่อวานซืนนี้ก็เพิ่งจะมีรัฐพิธีอันยิ่งใหญ่เป็นการไว้อาลัยให้กับอดีตผู้นำคนสำคัญของสิงคโปร์ไปด้วยนะคะเรายังอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวรรโนอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานอาจารย์เล่าถึงครอบครัว
ครับความเป็นมาของเขา
ถึง ครอบครัวเดิมและครอบครัวที่สมรส
ประวัตินะครับ ครับ
กับผู้หญิงสตรีหมายเลขหนึ่งซึ่งก็เป็นผู้หญิงที่เก่งด้านกฎหมายมีความเฉลียวฉลาด
ครับ ครับ แล้วก็แล้วก็แล้วก็อยู่เบื้องหลังนะคอยคอยให้กำลังใจของสามีนะผมคิดว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลีกวนยูรู้สึก
ความสำเร็จอ่า ค่ะค่ะ
ว้าเหวนะครับหลังจากที่ภรรยาตายแล้วเนี่ยนะครับก็เขาก็เพราะ
ค่ะ อ๋อเพราะภรรยาอายุสั้นนะหกสิบ
เพราะ เขาเขาเขาก็
นิดๆก็เสียแล้วใช่ไหมคะ
อยู่กันมาถึงนะครับถึงปี สองพันสิบ นะครับก็อยู่กันมาแล้วว่า
ค่ะ
เป็นคู่คิดเป็นคู่ ให้ความให้กำลังใจอะไรต่างๆนะครับแต่ผมคิดว่าที่น่าสนใจก็คือลีกวนยูเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้คน
ค่ะ
สิงคโปร์เนี่ยนะครับซึ่งยากจนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะซีวิไลซ์ซะด้วยนะครับเพราะว่าชอบขัดน้ำเอ่อ
ค่ะ อ่าค่ะ ถุยค่ะถุย
นะครับเรียกว่าถมน้ำลายนะครับอะไรต่างๆนะครับแล้วก็บางทีก็ทำอะไรหลายอย่างซึ่งมันไม่ซีวิไลซ์นะครับเขาก็บอกว่านะต่อไปนี้เนี่ยนะครับห้ามสูบบุหรี่นะนะครับเราพอมันจะรบกวนก็เดินห้ามถุยน้ำลายนะครับต้องต้องต้องหัดเข้าคิวกันนะนะครับแล้วก็อย่าไปฉี่ในรถเลลิฟต์นะอะไรทำนองนะครับและเราก็รู้สึกโอ้โหมันบังคับอะไรกันแยะเลยจนกระทั่งมีเรื่องเล่านะครับว่าผู้นำอาเซียนสองสามคนเนี่ยไปนั่งตกปลานะครับมีลีกวนยูมีท่านพลเอกเปรมนะครับแล้วก็มีผู้นำของอินโดนีเซียนะครับบอกว่าคนคนอื่นเนี่ยนะครับเขาตกปลาแล้วก็ได้ปลากันหมดเลยนะครับ
ค่ะปรับอย่างแรงปรับอย่างแรง ค่ะ อ่า ห้ามถุยน้ำลายนะ ถุยน้ำหมาก อ่า อ่าค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ลีกวนยูบอกว่าทำไมผมไม่ได้ปลาเลยทำไมนะครับก็มีคนเขาบอกว่านะครับปลามันไม่กล้าเอ่ยปากนะครับ
อ่า
เขาว่าอย่างนั้นเลยนะครับ
<laughs> กลัวโดน
อะไรทำนองนี้นะครับอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องโจ๊กกันในในหมู่นักวิชาการของอาเซียนเวลาเราเจอกันเนี่ยนะครับ
ชึบโดนเฆี่ยนอะไรอย่างเงี้ย แหมขนาดนั้น ค่ะ ค่ะแต่ก็ต้องยอมรับว่าลีกวนยูเขาเผด็จการจริงๆหญิงเคยไปประชุมที่ World Bank นะคะแล้วก็ประชุมกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศหลายๆประเทศ
ครับ ครับอืมอืม
แล้วเราวันนั้นเราก็ไปประชุมกันที่สิงคโปร์ก็ปรากฏว่านักข่าวสิงคโปร์เขาพูดเลยบอกว่าเขาอิจฉาเราเราเป็นนักข่าวไทยนี่เรามีเสรีภาพมากเลยเขาเนี่ย
ครับ อืม ครับครับ นะครับ
พูดอะไรไม่ได้เลยนะคะแบบว่าโดนควบคุมมาก
ใช่ใช่นะครับแล้วและถ้าเกิดพูดอะไรขึ้นมาที่ที่เอ่อลีกวนยูไม่ชอบหรือว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ยนะคนนั้นจะลำบากอาจจะอยู่ในอาจจะอยู่ในสิงคโปร์ไม่ได้เลยนะครับเพราะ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 ว่า
อ่า เพราะว่า รัฐบาลเขาไปคุ้นหุ้นสื่อหมดเลยนะอาจารย์
ผมผมคิดว่าก็คือเขาบอกว่าต้องทำให้ศัตรูกลัว
อื
นะครับและให้ประชาชนรักนะครับจึงจะอยู่ได้นะครับเพราะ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 ฉะนั้นศัตรูทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้าคิดทำอะไรกับ
ม อ๋อ เราก็เลยกลัวเขาเรื่องคอคอดกระ
ลีกวนยูแล้วเขาจะจัดการอย่างเข้มข้นดูซะพรรคฝ่ายค้านต่างๆมีสักกี่คนที่ได้ขึ้นมา
อา
และพอถ้าหากว่าชนะเลือกตั้งปั๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะจัดการเลยเอ๊ะคนนี้นะครับมีปัญหาเรื่องเรื่องภาษงภาษีอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ เอ๊ แปลว่าเผด็จการก็ไม่ได้ดูเลวร้ายไปเสียทีเดียวนะอาจารย์คะ
นะครับ เผด็จการก็ต้องขึ้นอยู่กับนะครับผมคิดว่า
อยู่ในมือใคร
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาลองดูซิว่า
อืม
leadership ความเป็นผู้นำของซิงคโปร์ของลีกวนยูนี่มันมีอะไรบ้างนะครับผมว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับคือท่านเป็นคนมีวิสัยทัศน์นะครับท่านเป็นคนมีวิสัยทัศน์ท่านมองเลยนะครับว่าสิงคโปร์จะเป็นต้องพัฒนาไปอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับโดยอาจจะต้องเน้นในเรื่องของออเดอร์นะครับในเรื่องของของระเบียบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมีวินัยต่างๆเหล่านี้นะครับเรื่องเสรีภาพรอไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ อา
นะครับเพราะว่าท่านเข้าใจว่าคนจีนเนี่ยนะครับคนจีน ยอมรับอำนาจนะครับคนจีนยอมรับคนที่มีความรู้
ค่ะ อืม
และคนจีนก็ยอมรับความเที่ยงธรรมนะครับเราก็พูดได้ยินถึงพูดถึงกวนอูว่าเป็นคน
ค่ะ อา ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นนี่คือสาม ค่านิยมที่สำคัญนะครับที่ลีกวนยูพยายามจะแสดงออกนะครับเพื่อให้ทุกคนยอมรับในสิ่งที่เขาคิด
อ๋อ อา ๆ เดี๋ยวพักครู่หนึ่ง
นะครับ
เดี๋ยวกลับมาต่อว่าลีกวนยูทำอะไรต่อไป
ครับ
ถึงสิงคโปร์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
S-Class รุ่นใหม่คันนี้ ก็มีให้ทดลองขับด้วย น้องพิมพ์กับคุณตาทดลองแล้ว ชอบมากเลยณวันนี้มีสองแห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ทึ่งมาก ๆ ครับ กับไซโจเดนกิ ที่คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ ๆ Intelligent Inverter โดนใจจริง ๆ สามารถบอกค่าไฟที่ใช้ในแต่ละวัน และถ้าบังเอิญแอร์เสียไม่ต้องห่วงครับ เช็คแก้ปัญหาได้ทันทีเลย แม้ผมไม่อยู่บ้านสบายใจได้เลยครับ ภูมิใจไซโจเดนกิ แอร์คนไทยคนแรกส่งขายญี่ปุ่น วันนี้เราต้องมาสนับสนุนคนไทยอย่างจริงจัง เพื่อประเทศของเรานะครับ
ไซโจเดนกิ
ลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มิสุมารุเปิดโรงงานลดกระหน่ำ จัดงานมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ทั้งกระติกน้ำร้อน หม้อหุงข้าว พัดลม เครื่องปั่นน้ำผลไม้ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เริ่ม ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สามโมงเช้าถึง หกโมงเย็น สินค้าหมดแล้วหมดเลย มิสุมารุ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนของคนไทย
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
S-Class รุ่นใหม่คันนี้ ก็มีให้ทดลองขับด้วย น้องพิมพ์กับคุณตาทดลองแล้ว ชอบมากเลยณวันนี้มีสองแห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
Thailand Got Talent ซีซั่นห้าเพียงแค่คุณอัพคลิปแสดงความสามารถโพสต์ YouTube อัพโหลด แล้วส่งลิงก์มาที่ thailand got talent ที วี หรือโพสต์ลง Instagram แล้วติด แฮชแท็ก ที จี ที ห้า ส่งได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า เมษายน รีบส่งกันมาเยอะๆนะครับ
น้องรักนักร้องสัปดาห์นี้สนุกแน่ พลาดไม่ได้ ทุกวันจันทร์อังคารพุธ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
อาจารย์เขาบอกว่าสามอย่างที่ต้องทำก่อน
ครับ ครับ
เรื่อง
เนี่ยนะครับมีความรู้เพราะว่าเพราะต้องต้องต้องพัฒนาคนนะครับเพราะว่ามีอย่างอื่นเลยจะพัฒนาอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ตั้งมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็น
มีความรู้ อืมอืมค่ะ ค่ะ
เอ็น ยู เอส นะครับ National University of Singapore หรือหนานหยาง
ค่ะ ค่ะ
Technological นะครับตอนหลังก็มามีมหาลัยแห่งหนึ่งลีกวนยู
อา
School of Management อันนี้ก็ถือว่าระดับโลกทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ยังมี
อา ระดับโลกค่ะ
Think Tank นะครับคลังปัญญาที่ทำวิจงวิจัยเรื่องต่างๆเพราะว่าสิงคโปร์ไม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรผิดพลาดได้คือผิดพลาดแล้วมันจะลำบากเพราะประเทศเขาเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเขาว่าจัดสัมมนาเชิญนักวิชาการต่างๆมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับแล้วเขาก็กล้านะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็มองว่านะครับคนสิงคโปร์สมัยก่อนเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ตอนนี้มี
อืม อืม ค่ะ กล้าจ้างนะ กล้าจ้างใช่ไหมคะ อืม
ห้า สี่ นะครับ ห้าสี่
อืม
นะครับก็คือ
ค่ะ
C ตัวแรก cash มีเงินสดนะครับอันที่สองนะครับก็คือมีคอนโดนะครับมีที่พักนะครับมีที่อยู่นะครับจะเห็นว่าตึกสูงเต็มไปหมดเลยนะอันที่สามนะครับก็มี
มีเงินอืม อ๋อมีที่อยู่ค่ะ ค่ะ อา
credit card
อามีความน่าเชื่อถืออะมันก็คือความเชื่อเอ่อ
นะครับมีเงินจับใช้ใช้สายใช่นะครับ แล้วก็
ความเชื่อมั่น
สุดท้ายก็คือจะต้องเป็นสมาชิกของ
มีคลับ
country club อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนี่นี่ก็คือปัจจัยสี่ปัจจัยห้าที่ทำไปของสิงคโปร์นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
อ๋อ อาค่ะ มี ห้า ซี ไปแล้วที่ประชาชนต้องมี แล้วตัวเขาเองมีวิสัยทัศน์ยังไงอะคะอาจารย์คะ
ครับแต่ว่าเพราะว่าเพราะว่า ความเป็นผู้นำของลีกวนยูเนี่ยมีองค์ประกอบห้าประการนะครับประการแรกก็คือมีวิสัยทัศน์นะครับอันที่สองเนี่ยนะครับมีความเที่ยงธรรมซื่อสัตย์สุจริตนะครับไม่คอร์รัปชันนะครับอันที่สามเนี่ยมีความรู้ความสามารถเพราะคนจีนเนี่ยยอมรับนับถือคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็อันที่สี่นะครับอันที่สี่ก็คือจะต้องเอ่อ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ สี่
ทำงานเป็นทีม
อ๋อ
นะครับคนต้องทำงานทีมเขาไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับทีมของเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นราจารัตนำหรือเอสนาธานซึ่งต่อมาเป็นประธานาธิบดีแล้วก็เป็นทั้งคนคนเอ่อเป็นคนอินเดียคนอะไรต่างๆซึ่งอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
ค่ะ อืม อาค่ะ ก็ต้องรู้จักเลือกคน
ชูต้องเลือกจากเลือกคน
เลือกให้ถูกอะเลือก
นะครับเขาก็ต้องดูแล้วว่าคนเนี้ยนะครับมีมีความสามารถมีความรู้แล้วก็มีคุณภาพมีคุณธรรมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรานะครับอยากให้ประเทศเราเจริญเนี่ยนะครับผมก็เราต้องหานะครับเราต้องสร้างคนไทยให้มีองค์ประกอบดังต่อไปเนี่ยนะครับ
มีความสามารถนะ มีคุณธรรม ซื่อสัตย์อา ค่ะ คือหญิงว่าวิสัยทัศน์ก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ไอ้กระบวนการหรือว่าเส้นทางที่จะเดินทางไปสู่วิสัยทัศน์ให้เป็นจริงเนี่ยมันยากเหมือนกันอาจารย์
ครับ คือคือต้องคืออ๋ออ๋อลืมไปอีกอันหนึ่งก็คือมีความรักชาตินะครับเขาทำทุกอย่างเพื่อสิงคโปร์คิดถึงส่วนรวมอันนี้เป็นที่สำคัญ
อืม นี่สำคัญมากเลย
นะครับ
ก็เรียกว่าวันนี้ สองวันนี้เราชื่นชมกับผู้นำสิงคโปร์ไม่ว่าใครประเทศอื่นๆจะมองเขาอย่างไรเพราะว่าเราอาจจะมองเขาว่า
ครับ
เอ๊ะ เขาทำ
เขาเขาเขาก็มีเขาเขาเขาก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ผมคิดว่านะครับ
ไม่ไม่ ไม่เหมาะกับเราหรืออะไรเงี้ยแต่เพื่อประเทศเขาอ่าเพื่อประเทศของเขา
เราก็ต้องดูที่ข้อดีเขาเป็นยังไงบ้างนะครับข้อเสียเราก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกันนะครับการใช้อำนาจเมื่อต่างๆถูกต้องถูกต้องครับ
ค่ะค่ะ อ่าใช่เขาทำเพื่อชาติของเขาอ่ะอ่าถูกต้องนะคะ อาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวันโนอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันค่ะ แล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ โรคภูมิแพ้เป็นโรคที่เป็นกันมาก ซึ่งวิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ แต่ในปัจจุบันยังมีตัวช่วยอื่น ๆ ที่มีประสิทธิภาพเหมือนกันนะคะ มีการศึกษาวิจัยที่สรุปว่าการใช้ระบบฟอกอากาศที่มีประสิทธิภาพ สามารถลดปริมาณสารก่อภูมิแพ้ในอากาศได้ ปัจจุบันในเครื่องปรับอากาศจึงได้นำระบบฟอกอากาศเพิ่มเติมเข้ามา เพื่อช่วยทำให้อากาศภายในห้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสม และอากาศที่สะอาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบฟอกอากาศ เอ พี เอส ดักจับฝุ่นที่มีขนาดเล็ก ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน และฟอกอากาศด้วยโอโซนบริสุทธิ์ ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อโรคมากกว่าคลอรีน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่า และปลอดภัยสูงมากกว่ามาตรฐานยุโรป ไอ อี ซี สิบ เท่า ที่มีต้นแบบมาจากระบบฟอกอากาศของห้องผ่าตัดในโรงพยาบาล สามารถดักจับและฆ่าเชื้อโรคในเครื่องเดียวกัน และยังสามารถวิเคราะห์การใช้ระดับการฟอกอากาศได้ด้วยตนเอง เพื่อประสิทธิภาพการฟอกอากาศที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีเครื่องฟอกอากาศที่ดีแล้วก็ตาม แต่เราก็ควรทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศอย่างน้อยเดือนละครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สะอาดทั้งภายนอกและภายใน เหมือนพวกเราเลย
ค่ะ พวกเราก็สะอาด
อืม
สวยและหล่อทั้งภายนอกและภายใน
จากข้างในและข้างนอก
ใช่
ไปที่ต่างประเทศค่ะ
<laughs>